สมาชิกถามมาถุงห่อมะม่วงสามารถซื้อได้ที่ไหนวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับการหาซื้อถุงห่อม่วงนะครับเพราะผมก็ไม่คิดว่าสมาชิกเนี่ยจะมาถามถึงเรื่องของการซื้อถุงห่อม่วงนะครับโดยถุงห่อม่วงนะครับผมจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับก็คือถุงแบบป้องกัน UV นะครับถุงแบบ คาร์บอนที่เห็นแขวนอยู่ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าถุงคาร์บอนสำหรับห่อมะม่วงโดยเฉพาะแต่ว่าถุงป้องกัน UV เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาห่อได้เหมือนกันในกรณีที่ว่าเราไม่อยากซื้อถุงคาร์บอนเราก็สามารถใช้ถุงป้องกัน UV หรือเป็นถุงใสก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าถุงใสเนี่ยอาจจะต้องหา กระดาษนะมาห่อหุ้มเพื่อให้ เขาเรียกว่าแสงเนี่ยมันไม่ส่องเข้าถึงผลนะครับแต่ถ้าเกิด ใช้ถุงคาร์บอนเนี่ยสามารถกรองแสงนะครับเราเรียกว่าบังแสงได้เลยนะครับแล้วก็สามารถป้องกันที่ แมลงจะเข้ามาต่อยอย่างเช่นพวกแมลงวันทองพวกนี้นะครับก็จะสามารถป้องกันได้ 100% อันนี้แหล่งที่ผมจะมาแชร์นะครับสำหรับการซื้อของผมนะครับ ก็เริ่มจากถ้าในพื้นที่ของเราเนี่ยหาซื้อตามร้านเกษตรไม่ได้เลยนะครับเราก็เข้าแอปช้อปปิ้งออนไลน์เช่น แอป Shopee นะครับหรือแอป Lazada ในที่นี้เดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างการเข้าแอป Shopee ดูนะครับก็เริ่มจากการที่ว่าเราเข้ามาที่แอป Shopee ก่อนนะครับเป็นแอปสีส้ม พอเข้ามาเสร็จนะครับมันจะมีตรงช่องค้นหาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้พิมพ์ไปนะครับว่าถุงห่อมะม่วงมันจะขึ้นมาเลยนะครับเราก็สามารถเลือกซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นถุงคาร์บอนนะครับที่เป็นมีหลากหลายสีนะครับแต่ที่ในท้องตลาดเนี่ยผมเห็นมีอยู่2สีนะครับสีที่ผมใช้เป็นแบบนี้คล้ายๆของไต้หวันนะครับหรือของจีนนะที่เขาใช้กันอยู่จะเป็นสีนี้แล้วอีกอันนึงก็จะเป็น สีน้ำตาลที่มันเหมือนสีน้ำตาลสีกระดาษนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสีขาวก็สามารถที่จะเลือกซื้อสีได้ตามที่ท่านชอบเลยซึ่งสีแต่ละสีเนี่ยไม่ได้ต่างกันสำหรับการที่จะมาห่อผลมะม่วงนะครับมันอยู่ที่ว่าลักษณะการใช้งาน อยู่ที่ความยาวว่า ทุกท่านอยากได้ความยาวเท่าไหร่ถ้ามะม่วงที่เป็นมะม่วงผลยาวอย่างเช่นมะม่วงงาช้างแดง ก็อาจจะต้องใช้ถุงยาวหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมะม่วงทั่วไปที่ลูกสั้นนะครับก็ไม่ต้องใช้ยาวมากนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้จากแอปช้อปปิ้งนะครับแล้วก็ในการซื้อนะครับ เทคนิคการดูว่าร้านเนี่ย เขามีรีวิวที่ดีหรือเปล่านะครับเราก็สามารถที่กดเข้าไปดู เรื่องของรีวิวที่ลูกค้าเนี่ยสั่งไปแล้วแล้วเขามารีวิวดีไหมถ้าเกิดรีวิวไม่ดีเลยนะครับเราก็อาจจะเลือกซื้อร้านใหม่คราวนี้ ถุง ในการที่เราหาถุงคาร์บอนเนี่ยเราก็สามารถหาได้ในแอปช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนที่ผมพา search นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะหาถุง UV ก็สามารถใช้คำสั่ง search ในช่องค้นหาว่าถุงห่อผลไม้ป้องกัน UV มันก็จะขึ้นมาเลยสวนของผมใช้เป็นถุงกัน UV ยี่ห้อตะวันยิ้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ บอก keyword ในการที่เวลาเราเข้าไปหามันก็จะขึ้นมาง่ายแต่จริงๆถุงป้องกัน UV เนี่ย มันมีหลายยี่ห้อนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ตามความต้องการของท่านได้เลยนะครับคราวนี้ พอเลือกซื้อถุงได้แล้วนะครับก็มาถามถึงอายุการใช้งานของถุงว่าถุงอย่างถุงคาร์บอนซื้อมา1ครั้งสามารถใช้ได้กี่ครั้งอย่างของผมนี่ก็ใช้ได้ที่เขาเรียกว่าถุงมันไม่ขาดเลยก็อยู่ประมาณ3ปีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเสียหายเพราะว่า1มันมีเชื้อราข้างในเพราะว่าเพี้ยแป้งเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในผลมะม่วงนะครับแล้วมันก็ไปทำให้เกิดเชื้อราในถุงเราก็จะไม่สามารถที่จะเอามาห่อในปีถัดไปได้2คือ ถูกกระลอกฉีกขาดนะครับมันเขาเรียกว่ามันฉีกแล้วมันก็กินผลมะม่วงเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นถุงที่มันเสียหายส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูว่าถ้าถุงข้างในยัง เขาเรียกว่า สวยอยู่ คือมันสะอาดนะครับและข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็สามารถที่เก็บใช้ได้ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนี่ยถุงมันจะเกิดการชำรุดเหมือนที่ผมบอกนะครับซึ่งที่ผมใช้มาสูงสุดเนี่ยก็คือผมใช้มา3ปีละไอเนี้ยคือปีที่3อันนี้น่าจะเป็นถุงรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าถุงรุ่นสีน้ำตาลที่ ผมใช้ เป็นยี่ห้อ ตรงฟงมั้งคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ยี่ห้อนี้กันที่สวนมะม่วงที่เขาห่อกันนะครับแต่ของผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนยี่ห้อแล้วก็ลองใช้สีที่มันเหมือนของ ประเทศจีนที่เขาใช้อยู่นะครับหรือประเทศไต้หวันที่เขาห่อเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ผมก็เลยลองสั่งมาใช้ดูบ้างแต่รู้สึกว่า เขาเรียกว่า ลวดที่มันอยู่ข้างบนนะครับมันก็จะแข็งหน่อยเวลาเราเอามาพันขั้วมะม่วงเนี่ยบางที อาจจะไม่ได้ระวังเนี่ยอาจจะทำให้ขั้วมะม่วงเนี่ยมันหลุดได้แต่สำหรับผม ที่ทดลองมาแล้วก็คือจะเป็นยี่ห้อ SC กับยี่ห้อ ตรงปงเนี่ยคือลวดเขาอ่อนแต่ยี่ห้อเนี้ย มันเป็นลวดแข็งนะครับสีน้ำตาลเนี่ยมันลวดแข็งก็ลองดูรีวิวดูนะครับถ้ารีวิวร้านไหนดีก็สั่งซื้อร้านนั้นได้เลยวันนี้ก็เอามาแชร์กันประมาณนี้ครับสำหรับการหาซื้อถุงห่อมะม่วงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ